สวัสดีเจ้า อันยองฮาเซโย วันนี้ตานจะมาเยียะอาหารเหนือเจ้า ฝากเปื้อนๆ ติดต๋ามว่าตานจะเยียะอะหยังนะเจ้าวันนี้ แล้วก็ฝากเปื้อนๆ กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องจินตานแฮปปี้เดย์ตวยนะเจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ตาลจะทำแกงไก่นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ยำจิ้นไก่นะเจ้า ยำจิ้นไก่เนี่ยเป๋นอาหารของภาคเหนือเฮานะเจ้า วันนี้ก็คือพอดีว่าซื้อไก่มา ตี้แต๊ซื้อมาต้มหื้อหมา แต่ว่าหมาน่าจะกิ๋นบ่ได้ เพราะว่าหมาน่าจะแป้ ก็เลยเอามาเยียะเป๋นยำจิ้นไก่นะเจ้า เดี๋ยวจะมาแนะนำส่วนผสมนะเจ้า ว่ามันมีอะหยังพ่องเนาะ มาผ่อกั๋นเลย ส่วนผสมตี้หลักๆ เลยนะเจ้า ก็คือมีจิ้นไก่เนาะ อันนี้คือต้มแล้ว ฉีกแล้วนะเจ้า คือต๋อนแรกเนี่ย ตานก็ต้มจิ้นไก่เนี่ยเนาะ กับจะไคร้เนาะ จะไคร้แล้วก็ข่านะ จะไคร้กับข่านี่ก็คือเก็บเอาในบ้านเจ้า เพราะว่าตานปลูกไว้เนาะ แล้วก็ตะกี้แหบรถเคี่ยงไปซื้ออันนี้มา อะหยังก็ผักไผ่เนาะ ผักไผ่หอมด่วน หอมด่วนก็คือสะระแหน่นะเจ้า สะระแหน่นะคะ แล้วก็อันนี้คือผักแพวนั่นเองเนาะ นอกจากนั้นมีอะไรอีก ก็จะมีพวกผักนะคะ ผักต่างๆ เนาะ ที่เราจะเอาไว้โรยหน้า ต้นหอมผักชี แล้วก็กระเทียมสับ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ในการผัดนะคะ แล้วตาลจะใส่อันนี้เข้าไปด้วย หอมแดงอะนะ หอมแดง เดี๋ยวจะใส่ผัดเข้าไปด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้ น้ำพริกลาบ ต้องเป็นน้ำพริกลาบของทางเหนือนะ อันนี้ของจังหวัดแพร่เลยนะคะ น้ำพริกลาบเนี่ยตาลซื้อลูกจังหวัดแป้มานะเจ้า เออ ลำ เจ้านี่ลำขนาดเลย มา เดี๋ยวจะเริ่มผัดละนะเจ้า เฮาจะผัดน้ำพริกก่อน ผัดน้ำพริกก่อนเลยนะคะ ผัดน้ำพริกให้หอมๆ นะ น้ำมันที่ใช้จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะใส่ไม่เยอะ เปิดแก๊สก่อน ที่จริงอันเนี้ยเป็นการทำยำจิ๊นไก่ครั้งแรกของตาลเลยนะคะ เออ ก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยำจิ๊นไก่แบบใด เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาผัดเนาะ
ปิ๊ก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 
ร้อนละ
โอเค
ผัดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ผัดกระเทียมก่อนนะเจ้า ผัดกระเทียมหื้อหอมก่อน เร่งแก๊สหน่อย ตะกี้เบาไป เบาไปเยอะเลย มา ก็บ่ฮู้ว่าลำก่อ เพราะว่าเป๋นครั้งแรก ใช่ไหมแฮปปี้ 맛있어요? อ่ะ เช็คกล้องนะคะ เช็คกล้องเป็นระยะระยะ เดี๋ยวเร่งไฟอีกนิดนึงก่อน รู้สึกว่าสโลว์เหลือเกิน เปิดพัดลมหน่อยแล้ว เดี๋ยวกลิ่นมันจะตลบอบอวนเต็มบ้านไปหมด วันนี้ต๋อนแรกว่าจะบ่เยียะกับข้าวละ เพราะว่าเจ๊าตื่นมาปวดหลังเดินบ่ได้ อ่ะ อยู่ดีๆ มันก็หายไปเลย งงมาก ก็เลยลุกขึ้นมาเยียะกับข้าว ใส่หอมแดงนะเจ้า บ่ฮู้ว่าคนอื่นเขาใส่ก่อเนาะ แต่ว่าคือมันเหลืออยู่เนี่ย ก็เลยใส่ดีกว่า ไม่ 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 มันก็หอมนะ ใส่หอมแดงมันก็หอมไปแหมแบบ เบาไฟเบาๆ เดี๋ยวผัดหื้อหอมแดงมันอันนี้เหี่ยวหน้อยนึ่งก่อนเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะใส่ ต้องใส่น้ำมันเพิ่มนี่ เพราะว่าเฮาต้องผัดน้ำพริกมันอะ น้ำพริกลาบ ใส่น้ำมันหน้อยก่อนเนาะ เออ อ่ะ นั่นนะเจ้า นี่ นะ แล้วก็ใส่น้ำพริกเข้าไป หน่อยเปียะ ใส่น้ำพริกนะ ว่าจะใส่สัก 2 จ้อน กั๋วมันจะเผ็ดเนาะ ใส่เข้าไปเลย จะได้บ่ฮู้เหมือนกั๋น เนี่ยครั้งแรก อ่ะ 2 จ้อนก่อน แล้วก็ผัด ผัดกับกระเทียม หอมขนาด มันจะเผ็ดกว่านี้ ใส่แหมบ่ เพราะว่ามันเป๋นน้ำซุปเนาะ ใส่แหมจ้อนเนาะ เริ่มละ กลิ่นเริ่มขึ้น โอ้ย นี่ มาแล้ว ทีเนี้ย บางสูตรเปิ้นก็บ่หื้อเอาไก่ผัดลงในน้ำพริก ตานจะผัดหน้อยนึ่ง ใส่หน้อยนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเฮาไปต้มในหม้อ กลิ่นน้ำพริกแฮงขนาด เปิดไฟแฮงๆ เลย เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะเทใส่หม้อแล้วเนาะ แล้วจะใส่น้ำป๋าหน้อยนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเฮาเอาไปต้มในน้ำซุปมันจะบ่มีรสชาติแล้วเนาะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะ ใส่หม้อเลยเนาะ ตั้งหม้อก่อน นี่ เปิดไฟจ้า อันนี้เอาไก่ใส่หมดเลยแล้วกั๋นเนาะ ตอนแรกว่าจะใส่น้อยเดียวก็ มันดูเหมือนแบบ จะน้อยก็ไม่น้อย จะเยอะก็ไม่เยอะ ไม่รู้ยังไง งงอะ ใส่หมดเลยแล้วกัน คือจะใด งงเหมือนกั๋น ก็งงอยู่อีนี่ อ่ะ วันนี้โอปป้าได้กิ๋นยำจิ้นไก่เจ้า คนเหนือแต๊ๆ เจ้า โอปป้าเป๋นคนเหนือ เกาหลีเหนือกะ บ่ใจ้ เกาหลีใต้นี่ละ แต่ว่าเปิ้นกิ๋นได้หมดกู้อย่างแต๊นะเจ้า ตี้แต๊บางคนเปิ้นก็ใส่ปี๋ตวยเนาะ ยำจิ้นไก่ แต่ว่าร้านบ่มีปี๋ บ่มีปี๋เฮาก็บ่ต้องใส่ อ่ะ ออกขึ้นหูดัง อ่ะ เดี๋ยว <coughs> ระหว่างรอน้ำเดือดนะเจ้า ตานก็จะหั่นผักไว้ เดี๋ยวเฮาจะเอาไว้โรยในน้ำยำไก่ <coughs> ต๋อนตี้ว่ามันเสร็จแล้วนะเจ้า เพราะว่ายำไก่นี่เนาะ ตี้ขาดบ่ได้ก็คือผักหมู่เนี้ย ผักไผ่อย่างเงี้ย เออ แล้วก็อันนี้ อ๋อ ผักชีใบเลื่อย หอมป้อมเปออีกอะ ภาษาเมียงเฮา อันเนี้ยคือตานเก็บในบ้านเลยนะเจ้า ขึ้นในบ้านงามขนาด มาหั่นไว้เนาะ ซอยย่อย อ่ะ ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยด้วย สดมาก <coughs> ดูสิ คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ออร์แกนิกสุด ตานปลูกของตานเอง แล้วก็มันก็มีขึ้นอันที่แบบขึ้นตามธรรมชาติด้วย คือดีมากอะ รู้สึกดีสุด ไม่ต้องกินสารพิษนะ ก็เดียวเมียงเดียวไทยเนาะ อ่ะ หั่นเข้าไปเจ้า หอม ไอ้ผักชีใบเลื่อยนี่ก็คือ มันเยียะหื้อเฮาแบบ อาหารเฮามันมีกลิ่นเหมือนแบบเป๋นกลิ่นสมุนไพรอะเนาะ <coughs> อ่ะ นะเจ้า อันนี้ ทีนี้มันมีแหมอันนึ่ง เอาใส่ถ้วยไว้ก่อนเนาะ หั่นแล้วเฮาก็เอาใส่ถ้วยไว้ก่อน แยก เดี๋ยวเฮาจะโรยทีหลัง ต๋อนนี้ก่ำลังรอน้ำเดือดนะเจ้า เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเฮาจะเอาไก่นี่ใส่เข้าไป ก็จะแล้วละ ทีนี้มีหยังแหม ผักชีจ้า ภาษาเมียงฮ้องว่าหยังฮู้ฮะ ใผฮู้พิมพ์บอกจิมนะเจ้า ผักชีนี่ภาษาเมียงเขาฮ้องว่าหยังเกาะ ลืมแต๊น่ะนี่ หอมน้อยกะ อ่ะ กะต้นหอม แล้วก็คือมาเนี่ยชอบแบบหั่นน้อยๆ มันกิ๋นง่ายดีเนาะ เพราะว่าบางคนก็จะบ่ชอบกิ๋นต้นหอมอย่างเงี้ย กิ๋นหั่นอันน้อยๆ มันก็จะแบบลืนบึกเข้าไป แบบบ่ฮู้ตั๋ว เออ โอ้ น้ำเดือดละเจ้า มา น้ำเดือดละ เดี๋ยวเฮามาผ่อเลย เดี๋ยวเอาใส่ในหม้อ น้ำเดือดขนาดนัก สะบุนสะบุน แล้วจะเอาไก่ตี้เฮาผัดแล้วเนี่ยนะเจ้า ใส่เข้าไปเลย นี่ ต้มเข้าไป แล้วก็เอาน้ำซุปล้างกระทะหน่อย ข่าก็คือขุดคนเดียวในบ้านตะกี้ แล้วก็คือมีแต่ข่าอ่อน ข่าตี้แบบหนุ่มๆ เขาฮ้องว่าหยังอะ วัยกลางคนน่ะ ก็บ่มี ข่าแก่ก็บ่มี มีแต่ข่าอ่อน ก็เลยใส่ข่าอ่อนเข้าไปนะเจ้า อ่ะ ล้างน้ำกระทะค่ะ ใส่เข้าไป น้ำกระทะนี่คือลำสุด ต้มต่อ นี่ ดูดี เดี๋ยวจะหื้อทุกคนดูนะเจ้าว่า มันหน้าต๋าเป๋นจาใดเนาะ ในหม้อ มา นี่ เดี๋ยวตักหื้อผ่อ แล้วเฮาเดือด ต้มมันหื้อมันเดือดไปก่อน มันจะได้เข้าเนื้อนะเจ้าเนาะ นี่ๆๆ เหมาะขนาด จิ้นไก่ล้วนๆ เหมาะโท้ นี่ นี่จ้า เดี๋ยวมารอดูกั๋นนะเจ้าว่า มันจะหน้าต๋าเป๋นจาใดเนาะ มันเป๋นครั้งแรกด้วยนะ เป๋นครั้งแรกตี้ตานเยียะเมนูนี่นะ เดี๋ยวรอต้มไก่ก่อนเนาะ นี่นะเจ้า หน้าต๋าของยำจิ้นไก่ ตานว่าน่าจะได้ละ ตะกี้จิ้มก็คือลำละ เดี๋ยวถามโอปป้าก่อนว่าหิวหรือยัง เดี๋ยวเฮาจะตักใส่ถ้วยแล้วก็ก้อยโรยผักนะเจ้า มาค่ะ ยำจิ้นไก่เฮาเสร็จแล้วเจ้า มาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วย เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมกิน ป้าหิวข้าว ดูดือมาก พูดเลย จิ้นเป๋นจิ้น ไม่รู้ลืมใส่อะไรหรือเปล่า แต่แบบ มันก็ดูโล้งเล้งอยู่นะ ดูมีแต่จิ้นไก่อะ มีข่าเจ้า ข่าหนุ่ม เหมือนมันต้องมีอะหยังแหมอะ แต่ว่านึกบ่ออก แต่ก็เยียะเสร็จแล้ว งงก่อ นี่ กลิ่นดีมาก เดี๋ยวจะหื้อทุกคนผ่อเจ้าว่ามันเลิศขนาดไหน นี่นะ เฮาก็จะโรยผักตี้เฮาหั่นไว้ตะกี้เนาะ เข้าไป นี่ ตานจะบ่เอาไปต้มนะเจ้า เพราะว่า คือเดี๋ยวถ้าต้มแล้วผักมันจะบ่งาม นี่เฮาก็โรยเข้าไป ต้นหอมผักชีก็โรยเข้าไป นี่ คือเน้นผักเจ้า เดี๋ยวใส่น้ำซุปหน่อยก่อน เดี๋ยวใส่ซุปก่อนนะเจ้า เสร็จแล้วเจ้า ยำจิ้นไก่ เดี๋ยวมาผ่อกั๋นเนาะว่า โอปป้าจะลำก่อ Mandu soup.
만두 수프.
We left yesterday.
우후. Huh?
Not hot yet. Blue couple.
BC. Spicy?
Yes. Yes. <laughs>
Mixy? Oh? Potato?
ก่ำลังก็
Ah, I remember when we eat near Luang Chok restaurant, they give only bone. <laughs> Right?
Yeah, that's one.
But now, many meat.
Only meat.
Only meat. No bone.
Try.
Oh. Yummy. Oh, a bit spicy?
A bit spicy.
Yummy.
Yummy? 진짜요? อันนี้เป๋นแบบครั้งแรกตี้ตานเยียะยำจิ้นไก่หื้อโอปป้ากิ๋นนะเจ้า ชิมก่อน โอ้
Cooked so well.
I'm proud of myself.
The same, the taste is same as the restaurant cook.
진짜?
Almost same.
Yummy.
We put the ลาบ chili paste.
You bought?
We have.
You have?
In the fridge that I bought from her.
So this.
So this again. <laughs> No. Do, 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 do.
Oh, so yummy.
Oh, yummy. It's not that difficult.
Really?
I think it's difficult, but actually not that difficult.
Soup is very good.
ลำไหม ลำก่อเจ้า
ลำมาก
Oh, I forget. I will take a photo to my mom.
Oh, it's ugly now. Mandu again.
So yummy. สุดยอดเลยเจ้า ยำจิ้นไก่ ลองไปเยียะกั๋นดูนะเจ้า แต่ตี้ว่า แต่ความลำก็คือต้องเป๋นน้ำพริกลาบ น้ำพริกลาบต้องลำนะ คือต้องหาเจ้าน้ำพริกลาบตี้ลำๆ แล้วน้ำพริกลาบแต่ละตี้มันก็บ่เหมือนกั๋นเนาะ อย่างเจียงใหม่ก็แหมอย่าง แป้ก็แหมอย่าง เยียะ <coughs> ตานเป๋นคนแป้ ตานก็จะแบบกิ๋นน้ำพริกลาบของเมืองแป้เฮานะเจ้า ลำเหมาะ วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวขอเอนจอยกับยำจิ้นไก่ก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>